สวัสดีครับผมบอยสิริชัยครับจากเพจบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ครับ ตอนนี้ 17 นาฬิกานะฮะแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังแบบ แดดออกอยู่นะครับหน้าฝน เศร้าเร็วแล้วก็ค่ำซ่านะครับผม มืดปุ๊บ2 ทุ่มปั๊บนะครับสำหรับช่วงนี้ สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ มีคนบอกว่าอันผมจุดธูปได้989แม่นบ่ครับ8998เป็นเลขอันนะฮะบางคนก็ซื้อ9669แล้วก็ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แถวนี้มีคนถูกหวยบ่นี่ ไผ บาทถูกดิ โอ้โหปาด วันนี้นะครับงานของพี่ชายผมนะครับ ที่สจ.เบิ้มนะครับว่าที่สส พอดีเพิ่น เป็นพี่ฮักเป็นพี่ชายผมนะฮะนานๆทีมาเจอกันนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยใจดีแบบจริงๆอยากเลี้ยงทั้งวงแต่ว่าบ่ได้มีรถมานะครับก็มาเป็นบางส่วนเฉพาะคนที่มีรถส่วนตัวมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้านัดกี่โมงนะครับ
อ๋อ 3:30ค่ะ
ตอน
แล้วหัวหน้ามากี่โมงคะ
5 โมง
ใครผิดนัดคะ
เอามูเจ้าเป็นอย่างขึ้นมาก่อน
อ้าว ยันหัวหน้า
ต้องขอโทษดีๆผมนัดทีมงานว่าเรามาเจอที่กันที่ร้านอาหารภูวิไลนะครับ บ่าย 3:30ผู้ใดมาก่อนหมู่ครับ โอ้โห นี่ฮะ นี่ครับรุ่งเพชรพรพิมพาโมทนเดชนะฮะน้องอาร์มมาดิ น้องปอนสิทธิโอน้องวาสัน น้องบาสครับบาสเตียถือเลข อันนี้บอเป็นพระเอกนะครับแดนเซอร์ เจมบอนครับ เจมบอนครับผมแล้วก็พระเอกวีนฤบดินทร์ครับ เดี๋ยวห่อไปฝากน้องผู้ใดบ่ได้มาห่อไปฝาก นะครับ แล้วก็ นางเอกน้อยครับ มันคือลูก เก๊กใช่ไหม คือลูกคนจีนแท้ แบงค์ราชันครับ ทนายเหลิมมัญญาพรเด